สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผม Eddy Ford นะครับผมจะพามาชมกับตัวนี้ฮะเป็นรุ่น Stormtrak นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างจากของเดิมบ้างนะครับผมทุกคนฮะเดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่นะฮะรุ่น Stormtrak รุ่นนี้นะครับผม แปลกหน้าแปลกตาไปสักนิดนึงนะครับผมนี่เลยฮะเดี๋ยวผมจะพาไปถอดรหัสดีกว่าว่าคันนี้มันแตกต่างยังไงครับผมรุ่น Stormtrak คันนี้เนาะ อันดับแรกนะครับผมก็จะมีไฟแบบหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime ที่ตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับผมตรงนี้เนาะ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับผมจะเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black แล้วก็ขลิบด้วยสีแดงด้านล่างนะครับผม มี Adaptive Cruise Control มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หน้ามาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมสำหรับรุ่น Stormtrak คันนี้นะฮะ นี่เลยครับ ด้านข้างของเขานะครับผมที่แตกต่างไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กนะครับผม เป็น ลายใหม่นะครับเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อของเขานะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผมตัวคิ้วล้อเขาจะเป็นสีดำเงาเนาะส่วนนี่ฮะเทียบปอนต่อปอนนะครับผมสำหรับตัว Wildtrak เนาะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นออกสี เทาๆแบบนี้นี่เองนะครับ นี่เลยครับ นี่ฮะเราพาเทียบหมัดต่อหมัดเลยนะครับผมนี่ Wildtrak นะฮะแต่นี่ตัว Stormtrak ครับผม เป็นกระบะ ที่แพงที่สุด ในรุ่นนี้แล้วนะครับผมก็คือจะลองก็คือ Raptor นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะ ส่วนด้านข้างของเขานะครับผมก็จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับพร้อมกับนี่ฮะหูกระจกของเขาก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับผมแล้วก็ Wildtrak จะเป็นออกสี เทากาไฟนะครับเขาเรียกเทากาไฟเนาะเครื่องยนต์ขุมกำลังเท่ากันฮะ 2,000 ซีซีนะครับผม 210 แรงม้านะครับผมในส่วนของตัวรุ่น4 wheel นะครับนี่ฮะเปิดประตูเข้ามาของเขาเนี่ยจะเป็นคลิปแดงแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะของเขาจะเป็นคลิปแดงแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำ piano black นะครับแล้วก็จะมีที่เปิดฝาถังน้ำมันหรือล็อกรถที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะมีที่หูกระจกนะครับผมปิดเปิดกระจกทั้งหมดล็อกกระจกนะครับผม รุ่นนี้นะครับพวงมาลัยของเขาจะเป็นสีแดงนะครับผมคลิปแดงแบบนี้นะฮะพวงมาลัยของเขาจะเป็นคลิปแดงนะครับผมข้างหลังก็จะมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับผมเนี่ย นี่เลยหน้าจอขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ พวงมาลัยของเขาจะเป็นสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับผมมี cruise control มาให้นะครับผมนี่เลยฮะหน้าจอสวยงามนะครับผม นี่ฮะหน้าจอมาตรวัดสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่นะครับ มีที่ชาร์จ wireless นะครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็เขียนว่า Stormtrak สีแดงนะครับผม สีดำ Piano Black นั่นเองนะครับผมในส่วนของกล่องตัวนี้นะฮะภายในเขาจะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะภายในเขาจะเป็นสีดำเนาะส่วนเบาะของเขานะฮะจะเป็นสีดำนะฮะข้างๆจะเป็นคลิปเหมือนหนัง Alcantara นะครับผมจะสไตล์ Raptor นะครับตัวนี้เนาะ นี่ฮะ จะเป็นดำสีแดงแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นคลิปแดงครับผมเขียนว่า Stormtrak นั่นเองนะครับนี่ฮะ ด้วยตัวเบาะของเขาโอ้โหดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมดูดุดันมากขึ้นนะครับนี่เลย ออกไฟฟ้าเนาะส่วนคลิปตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหนัง Alcantara ทั้งหมดนะครับผมในส่วนรอบข้างเนาะ นี่ครับที่ขาดไม่ได้คือนี่ฮะพี่ใหญ่ของเขา มากับเกียร์ไฟฟ้านะครับผมมาเกียร์ไฟฟ้า4 speed นะเป็นเกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ตัวเดียวกับในส่วนของ Raptor นั่นเองนะครับผมนี่เลย หรูหราใช้ได้นะครับผมสำหรับคันนี้เนาะผมพาชมด้านหลังบ้างนะครับ นี่ฮะก็มีแอร์แถวที่3นะครับผมแล้วก็มี ที่ดึงเวลาเปิดขึ้นไปเวลาขึ้นไปนั่งนะครับผม นี่ฮะ ตัวจับตรงนี้ครับผมขึ้นไปนั่งได้เนาะง่ายๆนี่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของแอร์แถวที่2มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมดูซิข้างหลังนี่จะเป็นหนัง Alcantara ไหมเป็นเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นหนัง Alcantara เหมือนกันนี่ฮะดูนะฮะ เนี่ยตัวนี้เป็นหนัง Alcantara เหมือนกันโอ้ หรูหราเลยทีเดียวนะครับผมโอเคฮะ ที่ขาดไม่ได้นะครับผมข้างบนราวหลังคาของเขาจะเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับราวหลังคาเขาจะเป็นขนาดใหญ่นะเมื่อเทียบกับตัวรุ่น Wildtrak นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม แล้วก็ ที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับผมที่แปลกตามากขึ้นก็จะเป็นในส่วนของ sport bar ของเขาสามารถเลื่อนได้เนาะตรงนี้เป็นรางเลื่อนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ชมนะเพียงคุณอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับผมเราก็กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้เลย นี่ครับ ปล่อยตรงไหนก็ล็อกได้เลยนะครับผม นี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูอีกทีนะ นี่ฮะ ไม่ว่าจะเก็บของหรือว่าเก็บเรือเก็บสัมภาระต่างๆนะครับผมก็ไว้ข้างบนได้เลยเนาะแล้วก็ด้านหลังของเขาจะเขียนคำว่า Stormtrak สีแดงนะครับผม นี่ครับโลโก้ของเขาเนาะแล้วก็ไฟท้ายจะเป็น LED นะครับผมเต็มระบบแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ กล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยนะครับผมส่วนในรุ่นของ Wildtrak เนาะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้เหมือนกันแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้มาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เราเปรียบเทียบกันเนาะ นี่ครับตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะครับพาไปชม Wildtrak ข้างในเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะ Wildtrak ข้างในของเขา ไม่ใช่ไม่สวยนะครับสวยนะครับผมแต่อยู่ที่คนชอบนะครับว่าชอบประมาณไหนเนาะ นี่ฮะพวงมาลัยของเขาจะเป็นสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีจอกลางนะครับผมจะมีจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับไฟ Ambient Light แบบนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านในของเขานะครับผม จะเป็นที่เปิดปิดตรงนี้นะจะเป็นสีเทา กาไฟนะครับผมแล้วก็ ตกแต่งด้วย สกรีนคำว่า Wildtrak นะครับผมสีส้มนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์10 speed เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ตรงนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนกับคันเกียร์เนาะธรรมดาของรุ่น Wildtrak ของเขาจะไม่เป็นเกียร์ e-shifter นะครับผมที่แตกต่างกันกับรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ รุ่น Wildtrak กับรุ่น Stormtrak นะครับผมที่แตกต่างกันนะครับผมที่เห็นกันอยู่เนาะ นี่ฮะตอนนี้เราก็มีงานนะครับผมที่โชว์รูมของเรานะครับผมเชิญชวนให้เข้ามาชมรถได้เลยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผมที่เรา ขายดีกันเลยนะตอนนี้นะครับผมเป็นรุ่น XLS นั่นเองนะครับนี่เลยฮะ นี่ฮะรุ่น XLS ของเราเนี่ยจะทำตลาดกันใน ปีนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยได้แต่งขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนใหม่นะครับเห็นไหมฮะ กระจังหน้าของเขากันชนด้านหน้าของเขาตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนมาสไตล์ Raptor เลยนะครับผมนี่ฮะ ในราคา 800,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผมก็ได้สไตล์แบบ Raptor สวยๆหล่อๆแบบนี้ไปขับกันบนท้องถนนแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อระดับ2-3 ล้านนะครับประมาณล้านกว่าบาท2 ล้านเนาะนี่แหละครับ 800,000 กว่าบาทก็หล่อก็เท่ได้แล้วนะครับผมมีไฟหน้าเป็นแบบ daytime เหมือนกันนะครับผมนี่เลยครับ กระจังหน้าสวยๆสไตล์ Raptor แบบนี้เลยนะครับผม นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เขาเรียกว่ากันชนหน้าสไตล์ Raptor นะครับผมพร้อมกับกระจังหน้าเนาะมาพร้อมกับคิ้วล้อแล้วก็ล้อตัวนี้เป็นล้อขนาดขอบ 20 นะครับผม ล้อขนาดขอบ 20 ยาง AT หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะสไตล์แบบ clean ๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันก่อนนะฮะนี่เลยฮะ นี่ฮะ พาไปชมรอบคันแบบสวยๆครับผมแล้วก็มี XLS นะครับผมอันนี้คือแบบไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับผม นี่ฮะตัวนี้แบบแต่งสไตล์แบบสวยๆ clean ๆนะแต่ถ้าใครอยากแบบแต่งสไตล์แบบดุดันหน่อยแล้วก็เพิ่มในส่วนของฝาปิดท้ายตรงนี้ไปได้นะครับผมตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ หล่อๆแบบนี้เลยกับรุ่น XLS นะครับผมทุกคนฮะ เป็นไงบ้างครับผม3คัน3สไตล์ของเราณวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในคันนี้เนาะว่า XLS ของเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับผม นี่ฮะ ด้านข้างของเขานะครับผมก็จะมีเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเป็น งาน ABS นะครับผม อย่างดีนะครับผมดูสวยงามเลยทีเดียว เปิดปิดล็อกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีพับไฟฟ้าเนาะก็จะมีล็อกกระจกมาให้นะฮะ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นแบบออโต้แล้วนะครับผมภายในของเขาเป็นพวงมาลัยประมาณนี้เนาะเป็น multifunction แต่ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับผม นะฮะหน้าจอตรงนี้ก็เป็น LCD เหมือนกันนะครับผมในของหน้าจอเนาะแล้วก็จอกลางก็มีมาให้เหมือนกันนะครับผม ไม่น้อยหน้ารุ่นพี่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมกับราคา 800,000 กว่าบาทแค่นั้นตัวนี้ มีโหมดการขับขี่นะครับผมก็มีการลื่นไถลมาให้นะครับผม นี่เลย มีการลื่นไถลมาให้แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับทำงานร่วมกับเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ เป็นไงกันบ้างครับกับรุ่น XLS หล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่เลยครับ อยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผม Eddy เข้ามาได้เลยนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับผม กับผม Eddy นะครับผมอยู่ที่ Ford Auto นะครับผมนี่เลยมีรถให้เลือกมากมายนะรถแต่งเรามีเยอะมากนะครับผมโอเคฮะยังไงฝากช่องทางการติดต่อก็เป็น ช่อง YouTube ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนเนาะ โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะครับผมทักแชทหรือสอบถามได้เลยเนาะวันนี้ก็มีงานเปิดตัวกันที่โชว์รูมนะครับผมใคร สนใจนะครับผมโทรหาผม Eddy ได้เลยนะครับผม 0993966351 นะครับโทรได้ตลอดนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ